เป็น
คูลี่โคลา
คูลี่ตอนนี้เหลือน้ำแดงกับมะนาวแล้วค่ะลูก
อ่า ช่วงพัก ช่วงพักเบรกนะครับผมช่วงพักเบรกครับผม
เดี๋ยวนะคะ
ช่วงพักเบรกนะครับผม
เอาน้ำแดงก็แล้วกัน
น้ำแดงได้แท่งหนึ่งนะคะลูก้
โอ
โอเคค่ะอันนี้ค่ะ
หนูชอบกินที่อยู่ตรงนี้
มาบริการถึงที่เลยนะครับตัวนี้ครับผมเอาอีกก็ได้ลูกเอาให้ยายให้พ่อด้วยก็ได้เอาสองสามอัน
พ่อจะเอาอันไหน
อันไหนก็ได้ยกให้พ่อเลยสุดท้ายหนูก็กินเหมือนเดิมนั่นแหละ ส่งไปส่งไปอาสติ๊กนะไอไฟแดงนะครับนะ
ไฟแดงมีค่ะ
อ่าเอามาครับหนึ่งอัน
ได้ค่ะ
มีเผือกแม่จะเผือกใครครับแม่
เผือกหมดแล้วค่ะ
รวมมิตร
ฮะ
รวมมงรวมมิตรอะไรอย่างเงี้ยให้ยายให้ยาย
<laughs> แม่เป็นคนเผือกเหรอครับผม
แม่หนูขอลอง
เอาเป็นแท่งก็ได้ค่ะทุเรียนรวมมิตรถั่วดำ
ตอนนี้
แม่
เนี้ยค่ะ
อ่าเป็นแท่งเหลืออ่าทุเรียนเหลือแต่ข้าวเหนียวทุเรียนแล้วค่ะ
ได้ได้ได้เอาเลยโอ้ได้ครับ
เอาให้ยายก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
หนูลองเอาอันสิบแปดบาทได้ไหม
ได้ได้
ค่ะแล้วก็จะมีเป็นข้าวเหนียวมะม่วงด้วย
นี่ก็ ช่วงพักครึ่งของกีฬา
หนูขา
อ๋อเป็นข้าวเหนียว
นะครับโอ
ช็อกโก
มะม่วง
้
ดีฟนะลูกนะ
เอาแตงโมด้วยอันนึงนะครับนะ
ได้ค่ะ
เอาพ่ออยากกินแตงโม
สุดท้ายหนูนั่นแหละกินนะเพราะว่าพ่อสั่งไปเฉย
โอเค
ฮะ
ๆมันอยู่ในมันอยู่ในตู้เย็นหนูก็เป็นคนเอาไปกิน
โคดีฟนะคะ แล้วก็แตงโมด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
โอเคค่ะระวังมือนะคะลูก
อ่ะ โอเคขยับ
แตงโม อืมอันนี้ค่ะ
อ่าอันนี้อันนี้ขออนุญาตนะครับผม
หนูขอแกะได้
ได้
เราเ
ไหม
ค่ะ
ราเราอยากรู้ว่าตู้นี้เป็นยังไงครับเราเข้าไปดูข้างในก่อน <laughs> โอเคเห็นแล้วครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
อ้าวพ่อสามารถเอากล้องเข้าไป
อ่ะกินไป
เอาอะไรเพิ่มไหม
ดูได้เหรอ
ได้
จ๊ะ
เอา The Flash เลยค่ะ The Flash เนี่ยเอาอันเดียว
เดี๋ยว อันหนึ่งนะ
โอ้โห
ใช
จ๊ะ
รู้อีก่ยี่ห้ออะไรนะรุ่นอะไรนะ
ไม่นี่ไง The Flash นั่นไง
มันมีเขียนบอก
โบแก้วไหมเอาปิกาจูไหมหนูนะเอาไหม
อืม อันนี้จะแปดค่ะ
ไม่เอาไม่เอา
โอเคครับผมอ่ะ
นี
แค่นี้
เอาละเอาละ
่
เดี๋ยวนะ
เอาแค่นี้แต่แม่แม่ต้องรีบกินเพราะว่าเดี๋ยวโบแก้วไปกินแปด
อ่ะแม่โอนจ่ายนะครับผม อ่ะโอเคครับผม
ถ้าเป็น
สิบสามบวกสี่สิบห้า
ค่ะ
ร้อยยี่สิบแปด
ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
โอ้ย
อ่ะเดี๋ยวเราแข่งตาสุดท้ายแล้วลูกนะ
อ่ะอันนี้ค่ะเดี๋ยวเอา
ดูดูดูโอ้
คิวอาร์โค้ดให้นะ
ตาแดงขึงขึงดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วครับดีขึ้นไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไร
จริงเหรอ
โอเคไหน
ป้าหนูโดนไหม
อ่ะเป็นไรเป็นไรสัมภาษณ์หน่อยเมื่อกี้เป็นไร
ลูกแบตเข้าตา
รูปแบบเข้าตาให้ตีใส่
ลูกแบต ตัวเอง
ตัวเองตีใส่ตัวเอง
ใช่มันเลยไม่ได้กด
โอเคครับผมอันนี้ก็ช่วงพักเบรก cooling นะครับผมเบรก cooling ครับ
คูลิ่งอะไร
ก็เบรกก็คือ cooling คือการดื่มน้ำไงพักดื่มน้ำ
พ่อคือตอนตอนที่หนูอยู่โรงเรียนหนูชอบกินคูลี่
ครับผม อ่าเลยครับผมโอเคครับ
หนูจะชอบ